อุ้ย เป็นขาวๆเลย อู้ พี่ครับผม หลายแฮง นี่นะ พี่ใส่ใบตองแม่นหมดเลยเด้อครับนี่ พี่ อู้หลายอีหลี พี่ อุ้ย ผุ่นยาวไปผุ่นเลยแม่นหมดเลย ผุ่นข้างกระแทกผุ่นแม่นหมดเลยครับผม พี่หม่องหนึ่ง บางคนเปิดหญ้าไว้ให้เบิ่งแล้วพี่น้องเบิ่งหม่องนี้คักๆเลย นี่เรามองที่ไปเก็บซุปีเอาเทือนไปนี่ออกอีหลีล้อเลยเบิ่งพี่น้อง ขาวเต็มโพนเลยอุ้ยบ่อยากเว้า <laughs> หลายแฮงหลายบ่สะเดือน ยอดแฮง พู้นหม่องสะเดือนแม่นหมดเลยครับผม พู้น ยาวไปพู้นเลย พู้น พู้นยาวไปเรื่อยๆฮอดพู้นเลยครับผมพู้นพู้นพู้นสุดกระแทเลยแม่นหมดเลย ขอตัวซอยบ่เฮา มาลุยบาดนี่ ลุยกันเลยพี่น้อง
โอ้ย
เดี๋ยวสะเดือนสิเก็บเบิด
หลาย
หลายโพดโพ
โอ้ย เก็บอยู่ได้ละบาดนี้
เป็นหมื่นๆดอก
เอาค่ะ
เอาหาวิธีเก็บเลยนะหลายโพด
ก็สิเก็บได้เลยเด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นบานแห้งละเนาะ
อุ้ย มันดอกนะ
<laughs> แต่ยังแข็งอยู่
แข็งเป๊กเลยแล้ว
ป๊าด สุด
ล้างดีๆเฮ็ดต้มเห็ดได้สบายเลย หม่องนี้ถอดเสื้อใส่แทน เบิ่งแล้ว
ถุงหนึ่งเต็มแล้วเด้อ หัวอยู่ว่างเลยบาด
วางล่างเลยนะ
เนาะ
วางหอย หลายคักหลายแน่ หกซื่อๆได้นี่เนาะ ถ้าเห็นแต่ดอกเห็ดเลยนี่พี่น้องเอ้ย
อื่นนั่นบ่ได้ คันต้นนี้บ่ได้เลย หลุดบ่ได้แล้วต้นนี้ ฟันก็บ่ได้ แตกหมดดอกเห็ด
หมดเห็ด
โอ้ย มุนหมดเลย
โอ้ย มันหลายโพดโพแฮง เบิ่งเถอะพี่น้องนี่ เป็นก้อนเลย
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
อุ้ย บุญเดือนนะ บุญ บุญ ผักแห้ง เอา เก็บมาเรื่อยๆ เฮาเปิดเก็บมาเรื่อยๆ
บ่จอ อลังการงานสร้าง
เก็บผักเก็บแหน่ดีดิ หลายผักหลายแหน่นะ หลายโพดโพนะฮะเนาะ
มาเก็บเก็บไปก่อน
เก็บใส่กันบ่แล้วเด้อพี่น้อง โอ้ หลายแฮงโพด บอกเสือใส่แต่ละเฮา
โอ้ย ไหลเว้ย กระเทียมมันไหล
เออ
เด้อจ้ะ เก็บเห็ดนำกัน เอ้ย ก็ย่านหญ้าบาดนี่ละ จั่งใส่ถุงมือ อาจจะเก็บบ่ถนัดตานี่ ใส่ถุงก่อน
โอ้ หลายโพด หลายโพด หลายโพด
เปิดออกก่อน
โย่ เบิ่งขาพี่น้อง นี่เนาะ
เอาตัวเด็ดเลยได้ เพราะว่าเพิ่น
ได้เลย
มันหมดกินแล้ว
เออ กินมันเลยนะ เออ
มันแผ่นเลยสิ
แผ่นเลย
มันปืนไปเลย เยอะ มามื้ออื่นบ่ทันดอก
บ่ทันแล้ว
งั้นจะเข้ามาเบิ่งก่อนเนาะ
ไม้เด็ดพี่น้อง ไม้เด็ดมึง
แข็งสั่นเลย
อื้อ ขา
โอ้ย
หลายจนคนสาวเดือนเก็บคนเดียวบ่ไหวนะ
เห็นบ่ล่ะ เดี๋ยวไว้ เห็นไหม
ขาวเลย
เอ้ย เห็ดมันหมดแล้วล่ะ เฮ้ย
ไม่เอา ไม่เอา
นั่นเอง
มาให้ปวกกัน
โอ้ย จะเห็นจะบ่เห็นเด้อกล่องได้
หมดหมดเลยนะ
อัน
ถึกดอกถึกงา
เอาอันใด เออ เป็นไรค่ะ อันใดอะ อันบ่ได้ก็ยาก ให้เป็นแนวเขา
เสือเลย
โอ้ย โมโหแล้วมีแต่เฮาเอง ไม่รับ
ไม้รับพี่น้อง ไม้รับ หลายแฮงคันออกมาอยู่
เก็บทีละสองมือเลย ทำไหนอยากคอยบ่เห็น โอ้ย ได้หน่อสิล้างไป
อุ้ย หลายแฮงดีมากเลย นี่เป็นไร เป็นสัน เป็นสันเลย
เอามาไปสิ เดี๋ยวคุณ
หมดเลย เก็บมาให้คุณเจ้า หมด หมด
เนี่ย ผูก ผูก
ขายาวนะพี่ครับ
โผดโพ โผดโพ ว้าเก็บเห็ดบ่ปากบ่เว้าเลย
ว้าย เก็บมวนไทยล่ะ
แต่ถือกล่องเอาเว้าอยู่ซะ ว้าสุดยอดเลย
เก็บมวนเก็บมวนหน้าเลย
ผู้ ใหญ่ตะกล่อง
หลายแห่งบ่มีหยังใส่บัดนี้
เฮ็ดจะได้ค่ะ เสือบ่เสือหัวหน้าข่อยนี่ มุนหมดที่เนาะ
คนเข้ามาแล้ว เหล็กมือเฮา อื้อขามันจะเงาเลย อื้อขา
กินนะ โอ้ยเอาสอนเอาเลย น้ำเห็ด ก็จะได้ มันหลายแห้งนะจนว่าเขาหามาบ่ถึงนี่เนาะ
แม่น
เห็ดนะออกหลายแห้งด้วยจ้ะเห็ดปัว มันเดือนมาตกป้ามาขอเอาซื่อๆนี่หรอก ขอเขาหา พวกไม่ใหญ่กับหาหลายเนาะหาหลายคนเนาะ เห็ดเขา
ผู้เฒ่าผู้ยังหาเต็มเลย
หมดไปพอแล้วมันแบ่งเรากิน นี่สิบ่พอแล้วเขาเหือนแล้ว โอ้ใครสิมาเก็บก็มาเก็บเอาเด้อ หลาย
หลุดมือแล้วนะ หลุดมือแล้ว
โอ้ยหมดก็หมด เอากิน
หลุดมือ นี่ขาแข็ง
ก็อื้ออื่นอ่ะ เอาให้ปวด
ขาแข็งเงาเลยนี่
ขางามแห้ง เขาดึงเด็บงามแห้งนะคะมัน
นี่บ่หัก
เขาไม่ได้ทางตัวละเขาสิเขามาเก็บเห็ดนะ เด้อเขาสิมาเก็บนะ จัดสวนยาง
นาทีนี้บ่หวงเนาะ
โอ้
ขาวินาทีนี้บ่หวงแหละครับผมมาเก็บมาโลด
หมูแหลกห่วงขนาด
หมูแหลกหวงตาเหลือกเลย
โอ้ยไปเลยเห็น
ของข่อยเก็บนะ
ของข่อยเด้อของข่อยเด้อ พอ
บ่เคยหวงก่อนเนาะเพื่อนเนาะ
บ่จ้ะ
แต่ดอก
เอาเก็บกันแบ่งกันกินเฮ็ดบ่ปานใดปานบ่ปานใด
แบ่งกัน ตายแห้ง อู้ข้างล่างข้างเต่าเต็มเลย
เอาไปทางคุณค่ะ หมดจ่อเลยนี่
เป็นถุงหรอ
จะได้เอาหยังไปใส่ วินาทีนี้ เอิ้นหาหมู่กันแล้ว แต่พอหมู่แรก เอาจะปากเอาจะปากทำไม
สุดยอดปะไม้รับบ่ฝน
กันแท้เดียวมันหมดเด้อนี่จ้ะ
บ่หมดเด้อครับผมยังอีก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ยังอีกหลายแห้งเนาะ
แม่ โอ้คนอันนี้ได้แล้วเนาะไอ้เนาะ
ได้แล้วดึงได้แล้ว
เนาะ โอ้ย
ใจเย็นนะใจเย็น
บ่แม่นนี่มันดื้อ เฮ็ดก็พอแล้ว ถุงติดล่ะ
ถุงเต็มเลย เต็มสองถุงใหญ่อะ ว่าก็ลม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 ถุงลม
ให้ลมลมอิหยังลม
ถุง
ลมไม่รู้สิ
วางล่างก่อน วางล่างก่อน
เอ๊ะ จังได๋ล่ะ
เออนะ อุ้ย หลายดี เดี๋ยวหม่องใดหลายๆ กว่านี้ก็ตั้งกล้องเก็บซอยสะเดือน
สองมือเลยล่ะ อยากเห็นอยู่ได้เป็นดอกมันแข็งนะ โอ้ย มันยังใช้ถุงมือ โอ้ย ออกหลาย ออกคักออกแน่ โอ้ย เห็ดหลายก็โอ้ย บ่พอเห็ดก็โอ้ย
ที่เพิ่นสิออกบ่หลายหมู่เนาะ เห็ด
แม่น นี่กันออกชุดนี้บ้านหมดแล้วก็แล้วเด้นี่ แต่เพิ่นสิออกหม่องใหม่ไปเรื่อยจังซี่นะ
ใหม่ไปเรื่อย
หม่องเก่าๆ
น้ำท่วมปีนี้นี่หม่องใดที่เริ่มแห้งแล้วสิออก
แม่น
อุ้ย หลายอีหลีเลย
พู้น ต่อไปยาวพู้น
ยาวไปฮอดพู้นเลยครับ
นี่ก็ได้เอา ขายาวแฮง ขางามแฮง โอ้โห
ขางาม ขาอวบ ขาแข็ง
ขาอวบขนาด
บ่ได้ดอกได้ขาก็แกงแซ่บอยู่เด้
แม่น โอ้ย พู้นข้างในพู้น โอ้ย
หลายแฮง
ไปเปิด ไปเปิด
เต็มไปเบิด <laughs> นี่ก็ไม้เด็ดบ่ฝนละ เป็นจั่งใดล่ะสาวเดือน
เมื่อย
หอมจากเลย
โอ้ย สุดยอดเลย พอใจแล้ว เห็ดปวกมัน
หลายแฮงบ่
หลาย สุดยอด เก็บบ่หวาดบ่ไหวเลยจ้ะ เก็บจะได้เลือก เลือก ให้ทางไหนทางผมบ่
ปุ่นก่อนนะ ปุ่นก่อน พอเลย
เออ เห็นบ่
เห็นจ้ะ
อยู่ไหนครับ
นำเลย
ถ้าพี่คือขาแข็งๆ ว่ะ
ขาแข็งขางามเนาะ ต้นไม้หน่อยนะ
โอ้ย ยุง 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 เออ ตบปีนละ
ยุงเหลืองเลย
ยุง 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 กัด
ดึงเลยนั่งดึงเลย
นี่นะ
ขา ให้เหลือขาหน่อยไว้ ติดแขน อุ้ย ลูกขาว เออนั่นตุดเอาเลย ยุงกัด
อยู่บ่สุกเลยนี่ เดี๋ยวนะไปทางยาก่อนขากับขา ขากับบ่มีเส้นนะ
เกือบล้มอีก
อุ้ย โอ้ยหล่นน้ำจัง
ยุงกัดเลย โอ้ดอกนี้แฮะ
ม่นอย่างเดียววันนี้ อ้าวหล่นน้ำกับเกาะแขนหรอก โย
ที่ยังนะปลาหอม เฮ้ยเจ้าเดือนว่าเฮ้ยเลยมึงนี่พี่น้อง
ว่าแล้ว
เบิ่งทีละครับผมเป็นขาวๆเลย อุ้ยลายคักลายเนี่ย เดี๋ยวสิตั้งกล้อง เก็บซอยเสาเลือดครับผมสันบ่แล้วง่ายแท้มึงนี้ ลายแห้ง
เออเต็มไปหมดแล้ว
นี่นะ
ไปหมด เต็มตัวเลย
ลุยตอนนี้ห้อง เป็นสองถุงเลยดิ
เออโอ้ ว้าย
อู้ดอกแข็งงามแฮะ
เอายังละใส่ เอาถุงนี้ ถุงมาบนนี้ติ ไม่สิอวย มือกันหน่อยเนาะ แม่นมือเพิ่น
ขา
งามแฮงเนาะ
มันเป็นหมูว่างนะ ว่างบ่
นี่นี่นี่
เป็ด
มองไอ้นะมองไอ้นะ
โอ้มันขาด
เออนี่
เออกก่อนที่เรา
เต็มเห็ดนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเครื่องออก
เอามา เป็นอะไรให้บ่น่ะมองเลย
พอละตัว
โอเค คนที่สองเรามาแล้ว เต็มโปโลเหมือนเดิม แล้วบอกฝนเห็ดหยังกับคือโม ก็สิเก็บเก็บเอาอีหลีเหรอ
เก็บเอาอีหลีแล้วเนาะ
ว่าสิพามาตกปลาจะได้ให้มาเอาเห็ด
ก็จมอยากเก็บเห็ดเด้
สมใจบ่ พอแล้ว
เต็มแล้วถุง อู้หลายแฮะ
มันมีใช่บ่
นี่
ไห้
หล่นหล่นหล่น หล่นมาเลยตรงนี้
ที่ได้บ้านเนาะ มันเป็นจุ่มเขาสิเก็บเอาไปง่ายอยู่
คือเก็บง่ายคือ
รักษาง่ายนะ
ล้างง่าย
ล้างง่ายนะ เบิ่งดีล่ะ คันเป็นจุ่มนี่สิส่ำใดดอกบานนี่ซั่น อักโอ้ย มีบ้าน บ้านบ่ได้เลย บ้านขาวๆ อะ กำลังงาม ปล่อยเป็นเชื้อ ไปมาเห็นก็สิ อู้ เฮ้ย หลายแท้
อย่างเลยนะ
เอาทั้งหมดมา เอาทั้งหมดมาใส่ เปลี่ยนมา จุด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  ที่เราจะเอาไปให้
มันเหมือนแต่ปูนยังเต็มเลยนะปู
เออ เขาใส่ถุงบุญ
หล่นถุงแล้ว
เดี๋ยวผมมาบังก่อน
อุ้ย ขายาวเลย อยู่ข้างล่างตรงนี้
โอ้ย ออนไลน์ ออกหลายประเทศบ้านคำหมด โอ้โห สุดยอดแล้ว
เป็นไงล่ะวงเดือน
จังบ่
เป็นไง อยากเก็บเห็ดปวกบ่ อ้ายเขาอยากเก็บเห็ดปวก จัดไป
กระปวกกระปวกโอ้จะว่าไปละ
ไปนั่งไปแล้วไปแล้ว เหลืออยู่ทั้งฝุ่นเด้อบัด เก็บสองถุงแล้ว
ดอกได้บานเขาก็เอาไว้มันเป็นเสือหน่อยเนาะบานแห้งเนาะ เอาตัวงามๆตัวพอดีพอดีพอดีได้ ดอกแตกคือเอาบ่ได้เลย
ดอกอ่อนบ่เอานะดอกแข็ง
แม่น คนพร้อมที่เป็นเชื้อแล้วนะ
ดอกอ่อนแล้ว
แม่นจับปึ๊บดอกแตกคือบ่ได้แล้ว เป็นลา ฝนตกแห้งโพด เฮ้ย
สุดยอดเลย
มาตรงนั้นเอาตรงนั้นมา
นี่นะ
คือ
เออเต็มสองถุงเลย คุณนะพี่น้อง สองถุงเลยแหละ ไปเอาตะปุ่นต่อเฮา
เอานี้ก่อนบ่ แม่นหมดแล้วล่ะ
โอ้หนึ่งกล่องบ่ชัดเนาะบ่เห็นถ่ายบ่หมดเด้อครับผมตั้งกล่องพี่น้องนี่เต็มสองถุงแล้ว ถุงยางใหญ่เลยอยู่คือบ่ทนพุ่นละ ยังบ่หมดพี่น้องพุ่นยังตะปุ่นอีกเต็มเลยพุ่น
โอ้เป็นแถวเลย
เป็นแถวเลย <laughs> จือบ่สะเลื่อนจือบ่อยากเก็บเห็ดปวก
เอาใส่ อันยังใส่บ่
ไปเดี๋ยวสิสอดให้มันไหลไปเลยฮะถอดเสื้อใส่เนาะ ไป ลุยต่อเฮา อ๋อถุงเต็มหมดครับผม เดี๋ยวใส่หมวกก็เสือห่อหนาอะไรจังหน่อย ถอดเสื้อใส่แทนแน่นอนอู้ยหลายดีคุณนะ คุณนะยาวไปหมดเลยคุณ
แต่เพิ่นออกคุกๆนี่เนาะ
แม่นคุณครับผม ท่านนี่เปิดไปหมดเลย ยังไปเรื่อยๆ พี่นายเสาเดือนมาให้ประฝนบอกไปจะได้
มันขนาด
เฮ้ยมันขนาดเสาเดือนปะ ขากล่องหักด้วยพี่น้องว่ามีขากล่องตังครับผมมันนี่
ดีดออกเลยเนาะ
เออโทรศัพท์เกือบตกน้ำ
โอ้ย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 
พี่จะได้เฮาซิมีพี่จะได้เฮาซิมีขากล่องเสาเดือน
มันมีซื้อใหม่
หากเอ้ย มีขากล่องตังกล่องแล้ว
เก็บซอยบ่ได้ได้บ่มีขากล่อง
บ่ได้
แต่สิปิดกล่องเก็บเลย
มีอันเดียวนำดิใส่มาหลายปีแล้วเนาะ
แม่น
ทนทานครับผม
โอ้ยเมื่อยแล้วนะไม่ไม้มันก็คือจังดองดองดองอยู่
นี่นั่งพี่ก่อน พี่นั่ง
โอ้ยโอ้ยยุงยุงยุง
ไอ้ที่ได้ย่างไว้นั่ง
อืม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 
อุ้ยยุ่งไร
ไม่หวายเอามาดูปลาได้มั้ง โอ้ยโอ้ย อิหยังล่ะใส่
ถอดเสื้อแล้ว
เสื้อไอ้ดิ
เสื้อเจ้าติ
เอ๊ะขันที่หนู
เสื้อปิดหน้าเจ้าไหม
เออ
เก็บจนวินเลยสาวเดือนมื้อนี้
เมื่อยเลยลอยเลย
จนอยู่ค
โอ้ยอยู่บ่องเดียวเองไปได้ไปใส่เลย
ำไปบุกนางเฮาลุยคุณ เก็บกระแทนี้ก็สิผ้ายางหาลบเลยนะ
หารถ
แม่นกลับแล้วล่ะค่ำแล้ว เกือบ 4 โมงแล้วมั้ง ยังเต็มเลยผมนั่งไกลมากมองค้าน่ะ เดี๋ยวสิให้แม่บุญ เห็ดสมเห็ดให้กิน
เดี๋ยวว่า หาเองโอ้ <laughs> นั่นรู้แล้วหาล็อกบองล็อกนาง
เก็ดแห้งก็บ่ได้
เนาะ
ตอกแตก
บ้านนะคือเป็นสิ
พอจุ่มๆขึ้นแน่แล้ว จิ้มเอาจิ้มเอาเลย
โอ้มันก็หลายโพด เดี๋ยวเรามองให้
ไม่รับไม่รับ
เก็บจะได้เว้าจังซี่นี่มันบ่แม่นคือข่อยแล้วเดี๋ยวนี้ จะได้เอิ้นไปสิมาเอาก็มาเอาเลย
ลายแห้ง ไก่แล้วนั่งไก่แล้วนั่ง
ไปแล้ว
เนี่ยเก็บเห็ดสองมือเลย
สองมือเลย
มาตรฐาน มาตรฐานขนาด นี่นะ
งองมาได้เด้อ นี่เบิ่งมีแต่หญ้า
ตาหนึ่งแนมดอกหนึ่งตาหนึ่งแนมอีกข้างหนึ่งเลยพี่น้องเนี่ย
<laughs> เละโอ้ยก็สิเว้าโพดหรอกคุย
เอาก็เก็บสองมือเนาะ ทีนี้มันมือเดียวก็สิเห็นข้างเดียวตัว
โอ้ยเนาะ
แนมสองข้างก็สิเห็นสองมือตัว ตาหนึ่งแนมข้างหนึ่งตาหนึ่งแนมอีกข้างหนึ่ง
โอ้ย ตาลีว่าซะ
ยังไป
สุดยอดแล้ว
ยังกัด โอ้ยหมดแดง
ตรงนี้ที่อันเหยียบตึกเอา
อ๋อยังได้นั่งเขากระบาลเลยมั้ง
จ้ะ
พามาหลอดตกปลาด้วยพี่น้อง เห็นเพิ่นได้เห็ดปวกข้างทางเนาะ
แม่น
ก็เลยไปแวะเบิ่งมานี่ก็เลยเปลี่ยนไม้เลยพาสุเรือนเลาะเบิ่งเห็ดปวกเลย
สมใจเลยค่ะ
ครับผมไปเบิ่งไม้ที่บ่ฝนเคยเห็นไว้เนาะหม่องนั้นหลายไปพอกับพออีหลีพี่น้องอุ้ยออกแบบ สะเดือนจนห้องเลยเก็บ
ออกข้างออกเนี่ยแต่ขันเพิ่นบ่บ้าน ก่อนเนาะ
แม่น
งามกว่านี้อยู่ค่ะ
ขันมาหมู่บ้านหมู่บ้านพอดีเลย
แม่นนี่ก็งามคือเก่า
อุ้ยเบิ่งสองถุงใหญ่ๆครับผม ออกคักออกแม่แห้ง ไม้นั่นสุดยอดสะเดือนเก็บจนได้จมหาคนสวยเลย ลายดีเป็นขาวๆเลยเนาะ พี่น้องกลับบ้านแล้วครับผมได้พอกันในคลิปหน้าครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามครับผมได้คลิปหน้าพอกันไหมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เปลี่ยนไม้พอผิดหวัง <laughs> เปลี่ยนไม้เปลี่ยนจุด